มาเบิ่งเอมม่านอนนะจ๊ะเอมม่ากับอีเลียนานอนห้องรับแขกอีเลียนามานอนด้วยวันนี้ส่วนแม่เอมม่าจะนอนห้องเล็กๆติดกันกับห้องรับแขกนี่เลยจ้ะมีห้องนอนแต่ไม่พากันนอนนี่ไงห้องแม่
Der
คนหนึ่งบ่ทันได้แปรงฟันคนหนึ่งแต่งหน้าเลยพี่น้องที่แรกแม่ มา
Jeg har pusset tenna og brukt tanntråd.
ยา ป้าเข็มหมายถึงเอ็มมา ว่าสิพาเอ็มม่ากับอีเลียนาขับรถไปกินไอศครีมอยู่อีบู ผัดแม่อีเลียนาสิมารับไปเล่นมนเดอว่าซั่นเพิ่นวันหยุดเพิ่นสิพาลูกพาผัว ไปเล่นในเมืองไอ้น้อยก็ได้
Hvis vi ikke skulle til Molde, så skulle vi egentlig til Bu og kjøpe is.
มาทำวัฟเฟิลจ้า ขนมรังผึ้งบ้านเรานั่นแหละ อากาศดีค่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้คุณ สุดยอด นี่ตีเสร็จแล้ว ตีเสร็จแล้วเขาก็จะเข้าตู้ ไว้10 นาทีแล้วจ้ะ แต่ว่า แม่เอมม่าไม่เคยเอาเข้าหรอกพี่น้อง <laughs> บ่ทันใจเนาะ ตีแล้ว คิดเลย
Butikken.
หืม
Kan du ha noe på butikken?
<laughs> อย่า
To pakker.
หืม
To pakker av det.
Ja en ikke nok en bare to person. คุณสาเพิ่นสิไปซื้อของอยู่ร้านค้าจ้ะ เพิ่นก็เลยถามว่าสิเอาหยังบ่ก็เลยบอกเพิ่นว่าซื้อ ปลา แซลมอนเด้อมาเฮ็ดอาหารแลง แล้วก็ซื้อแป้งมาไว้เฮ็ดขนม เค้กขนมหยังกินวันหยุดนะจ๊ะพี่น้อง นาฬิกาอะไรมาปลุกตอนนี้เนาะนี่เนาะ โอ้ยเอามีดคนพี่น้อง อ๋อ จำได้แล้ว นึกได้แล้วว่าปลุกอะไร แต่ไม่บอกหรอก ปล่อยให้งงจ้ะ เต็มเกินเมื่อกี้นี่บ่งาม สวัสดีจ้ามาพอกับแม่มาอีกเลยเด้อ มื้อนี้สิพาไป เที่ยวไปปิกนิกจ้ะพี่น้องวันหยุดเนาะวันหยุด อีสเตอร์สีเหลืองนะเอ็มม่ากะ ใส่สีเหลืองคือกันเอาสีม่วงเพราะว่าเสื้อเอ็มม่าข้างในเป็นสีเหลืองจ้ะ พาแวะตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นทะเลจ้ะพี่น้อง ทะเลที่เขาชอบมาเที่ยวกันหน้าร้อน มาว่ายน้ำมาเล่นน้ำแล้ว ลืมมาแว่นตามาให้เอมม่าเมีย มันอย่างพี่น้องเอมม่าบ่ค่อยติดแว่นตา ก็อยากจะให้ใส่เนาะเวลาโดนแดดบ่อยๆอะไรเงี้ยแดดแรงๆเนี่ย มันก็ไม่ค่อยดีเท่ากับสายไม่ดีกับสายตา แว่นอีกคนละชิแพ้ผ้าแว่น สถานีต่อไปจ้ะ มากันละลายสิเบิดแล้วบ้านในเบิดอยู่ นั่นน่ะนอนอยากนั่งใกล้พอเอ่ยย่างใกล้พอ สถานที่ตรงนี้เขาจะมาเล่นหน้าฮ้อนส่วนมากพี่น้องมันเป็นแต่ว่าแม่เอม่าชอบทะเลสวยแต่ว่าไม่ชอบอะไรไม่ชอบมันแบบมันบ่มีต้นไม้เลยพี่น้องถ้าเกิดว่าร้อนนี่ร้อนแบบร้อนสุดๆน่ะแม่บ่มีหม่องนั่งเลยแม่ ได้อย่างเสียอย่างแล้วก็เข้าเจ้ามักมาเล่นอีหยังเกาะ เดี๋ยวแม่เอม่า คิดออกแล้วจะเขียนไอ้นี่ลงข้างล่างให้เบิ่งนะจ๊ะพี่น้องที่เข้าเจ้ามักเล่น windsurf คิดออกแล้ว windsurf พี่น้อง แต่ว่าต้องรอที่อากาศ แบบลมแห้งๆเนาะหน้าร้อนเขาเจ้าจะมาจ้ะแต่หน้าหนาว ถ้าหิมะไม่หนาเกินเขาก็มาเพราะว่ามันเป็นสถานที่สำหรับย่างออกกำลังกายเล่นๆชิลๆแล้วก็เดินพาหมาพาแมวมาเดินนี่จ้ะพี่น้อง เนี่ยแต่ขนาดเห็นบ่ขนาดอากาศหนาวๆรถก็ยังเต็มถ้าหน้าร้อนเนี่ยรถเนี่ยยาวขึ้นไปถึงข้างบนเลยจ้ะพี่น้องคือจอดตรงนี้เต็มแล้วเขาจะจอดข้างทางโน่นเกือบถึงถนนข้างบนโน่นถนนหลักเลยเพราะว่าคนมาหลาย เป็นสถานที่ popular แถวนี้จ้ะ เนี่ย เห็นไหม กว้างมาก ถ้าใครต้องการเดินไปถึงตรงนี้ ปูนเห็นบ่ตรงนั้นน่ะแต่ว่าแม่มาบ่เคยไปย่างไปจักเทือ เนี่ย ย่างเที่ยวเดินเล่นถึงตรงเนี้ย แต่ไม่เคยเดินส่วนมากแม่มาก็จะมาแถวนี้โอ้ผู้เด็กเขาบ่หนาวว่ะพี่น้อง อ๋อไม่ได้เล่นน้ำทะเลนะคือเล่นทรายซื่อๆเล่นหาดเฉยๆนึกว่าเล่นทรายไหมนึกว่าเล่นน้ำไหมโอ้ย มันก็ยัง ไม่มีใครเอาข้าวเอาน้ำมากินเนาะมันยังหนาวอยู่ มีคนมานั่งเล่น เจ้ามานั่งเล่น มาทักเสื้อผงเสื้อผ้า นี่จ้ะมันจะสวย กว้างไปฮอดพูน เห็นก้อนหินสองก้อนไหมก้อนหินสองก้อนก็คือ มันจะหล่นลงมาจากภูเขาลูกเนี้ย หลายร้อยหลายพันปีแล้วเห็นบ่ 4-5 ก้อนเนี่ย
Den brune?
Ja. Skulle du
ผลิตวิน
Ja, litt.
เดินกลับมาแล้วจ้า เพราะว่า อากาศดีเนาะและวันหยุด วันสำคัญก็ อากาศดีก็พาลูกพาผัวมาเที่ยว หรือว่าผัวพามาเที่ยว อันนี้บางทีน้ำมันก็ลดได้พี่น้องน้ำทะเลก็ลดก็ขึ้นคือกันนั่นแหละเนี่ย ถ้าหน้าร้อนเขาก็จะเอาม้ามาปล่อยกินหญ้าตรงนี้ คนที่เขาเป็นเจ้าของ โน่นบ้านข้างบนเป็นบ้านแม่เพื่อน พี่ออย พระเจ้าเลี้ยงม้าอยู่ เคยมารับมาส่งพี่ออย เขาก็พาหมา มาเดิน หลังบ้านไอ้ เพื่อนพี่ออยคักๆพี่น้อง เขาจะเอา ม้านั่งมานั่ง แล้วก็เสียงน้ำไหล เป็นน้ำไหลเล็กๆไหลผ่านจอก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 ธรรมชาติมาก ธรรมชาติสุดๆนะ อันนี้ถ้าคนมาเขาก็จะเป็น ห้องน้ำเนี่ย แต่ก่อนจะเป็นห้องน้ำสมัยเก่าแบบ กระดาษทิชชู่เช็ดก้นแล้วก็ไม่ต้องล้างไม่ต้องอะไร แล้วก็ทิ้งลงไปเป็นดินเห็นไหมพี่น้องเป็นดินเป็นหลุม เขาเพิ่งทำห้องน้ำใหม่2-3 ปีที่แล้วนี่เพราะคนมาเที่ยวเยอะ มันก็เลยสะอาดแล้วห้องน้ำ ไปต่อสถานีต่อไปจ้ะ ตอนนี้กำลังขับรถพาขึ้นถนน Atlantic Ocean Road นะจ๊ะ มันเป็นเขาจัดอันดับให้เป็น The World Best Road Trip เลยทีเดียวได้จ้ะพี่น้อง อันเนี้ยถนนเส้นเนี้ยค่ะ สำหรับถ้าใครมาเที่ยวถนนเส้นนี้ก็คือสำหรับคนที่ชอบความท้าทายหวาดเสียวนะจ้ามาเบิงดูว่าสิหวาดเสียวสำไหนได้แม่เอม่าจะพาไปเบิงจ้ะ แหนงามบอกตอนนี้กำลังขึ้นสะพานอยู่ได้จ้ะเด้อ สวยขนาดขึ้นสะพานยังสวยเลยอะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่เชื่อมต่อกับแผ่นดินใหญ่จากเมืองไอดานะจ๊ะไอดาของนอร์เวย์ข้ามเกาะไปเกาะต่างๆนะที่ไปยังเกาะที่อาวาเรจ้ะที่อยู่สุดปลายทางของเส้นทางนะ ถนนเส้นนี้แม่เอม่าอาจจะออกเสียงไม่ถูกนะจ๊ะภาษานอร์เวย์เขาเรียกว่า Atlanterhavsvegen นะจ๊ะเป็นถนนที่ เชื่อมจากเมืองฮุสตาวิกาถึงเมืองอาวาเรนะจ๊ะความยาวประมาณ8กิโลกว่าด้วยจ้ะ8โล3อย่างประมาณนี้ล่ะ ถนนเส้นนี้พี่น้องถนนเส้น Atlantic Ocean นี่พ.ศ. 2548เขาบอกว่าให้ยกเป็นตำแหน่งหรืออะไรเขาเรียกสุดยอดสิ่งก่อสร้างแห่งศตวรรษของนอร์เวย์จ้ะพี่น้อง แล้วก็ปี 2552 ถนนสายนี้ได้รับจัดอันดับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีคนมาเยี่ยมเยียนมาเที่ยวมากที่สุดเป็นอันดับที่ 9 ของนอร์เวย์จ้ะพี่น้องเพราะว่าความสวยความอะไรกันเนาะแล้วก็เป็นสะพานที่สวยที่สุดไม่ใช่สวยที่สุดในนอร์เวย์อย่างเดียวนะพี่น้อง สวยที่สุดในโลกเลยนะจ๊ะ เขาก็จะบอกสะพานตรงนี้น่ะ Atlantic Ocean Road นะพี่น้อง เป็นถนนที่แบบว่าถนนที่วิวสวยที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยได้จ้ะ แต่ว่าบ่ได้ชมด้วยจ้ะว่าเจ้าของอยู่นอร์เวย์ก็สวย มันก็ว่าสวยมันคือมันก็สวยจริงๆนะพี่น้อง มันสวยมากๆน่ะ ให้เห็นกับตานี่ยิ่งสวยกว่าในรูปที่แม่เอมม่าถ่ายลงวิดีโอเนี่ย ก็ขึ้นไปเล่นข้างบนเนี่ยได้พี่น้อง ขึ้นไปถ่ายรูปชิวๆ
Og hvis en datter av båten, hvor langt tok båten?
Ja, gjetter båten her.
Er den nede igjen?
เบิ่ง นกเป็ดน้ำหรืออหย่างว่ายน้ำ เพราะเราคู่กันสองตัว ตรงนี้ก็จะเป็น popular มากๆ ถ้าใครมาเที่ยวนอร์เวย์เนาะ มาเที่ยวนอร์เวย์โซนนี้อะไรเงี้ย พวกต่างชาตินะพี่น้อง เข้ามาเขาก็จะมาบางทีเขาจะเป็นพวกไกด์นำเที่ยวเขาจะมารถบัสเนาะ มารถบัสเขาก็จะลงเลยพี่น้อง ลงมากอะกันย่างถ่ายรูปถ่ายอย่างนะ ส่วนมากหน้าร้อนมาจะเจอนักท่องเที่ยวบ่อยอยู่ เขาจะมารถบัสกัน ลงมาเที่ยว ถ้าเป็นคนจีนก็จะช่วงเชียงช่วงเชียง ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นก็จะอีกแบบหนึ่ง เนี่ยเราจะเดินไปทางนี้ด้วย เว้ย Vi skal dit òg Vi skal dit òg
Skal dit òg?
เออ
Ja, gå du.
อันเนี้ยถ้าเกิดว่า คลื่นแรงๆพี่น้องเขาไม่ให้มายืนเลยได้ตรงนี้คลื่นแรงๆขนาดน้ำอยู่ตรงนั้นมันคลื่นมันดันถึงตรงนี้ได้มันอันตราย เขาจะไม่ให้มายืนเลย แต่ถ้าใครชอบความท้าทาย ก็มายืนได้จะไม่ผิด เขาจะพากันขึ้นไปข้างบน อ้อมเนี่ย ตรงนี้สวยไหมคะ สะพานสวย ให้เจ้าระเบิงเด้อจะนินทาคุณสา อีก เนี่ย อันเนี้ยกลมเนี่ยไม่รู้กี่เม็ดเนี่ย คุณสาถ้าปล่อยให้เดินจริง ๆ เขาจะเดิน5 นาทีจบจ้ะเนี่ย อ้อมกลมๆเนี่ย เออเขาจะไม่มีคำว่าโอ้ยโรแมนติก แบบย่างไปแบบจับมือเมียไปแล้วก็นั่งจับมือกันแล้วก็หยิกแก้มกันส่งสายตาให้กันปิ้งปิ้งปิ้งอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วก็หอมแก้มเมียบ่จ้าเขาจะเดินจนสุดสายแล้วก็อ้อม พอไปถึงตรงนั้นเขาก็จะนั่งรอเมียจ้ะพี่น้องนั่งถ่าเมีย โอ้ยเสียใจที่อยากมาจับมือกันนะบอด้วยจ้ะ ขอนินทาหน่อย แต่เขาก็มีความดีของเขาอย่างอื่นอยู่ค่ะ ถึงเขาจะไม่โรแมนติกอะเนาะ คุณไปแล้ว ถ้ามาเดินอย่างเงี้ยเอม่าก็ไม่ชอบนะ แต่ถ้ามีเพื่อนเนี่ยเด็กๆมันชอบ แต่ถ้ามาเดินเล่นอย่างเงี้ยมันก็เบื่อมาหลายครั้งแล้วเนาะเอม่าเนาะ <laughs> แต่ไม่รู้จะไปไหนมันก็ต้องพาลูกออกมานอกบ้านมั่งเปิดหูเปิดตาในบรรยากาศดีๆอากาศดีๆเนาะจ้ะ
สะพานที่โค้งๆนี้เขาเรียกสตูนไซสุนดะภาษานอร์เวย์เราจะเป็นที่สวยที่สุด สูงที่สุดสวยที่สุดจ้ะ
ย่างไปทางนี้ ไปถ่ายรูปตรงนั้นก็ได้เลย มันนะ ถ้าใครขยันเดินก็เดิน เพราะหน้าเสื้อแล้วนางถามเมียอยู่ไหมย่านเมียเครียดปะ กลัวเมียเครียดนะคุณสาก็เลยนั่งกับเอมม่ารออยู่ สอนอย่างลูกบ่เนาะ เนี่ยอย่างเงี้ย ขึ้นไปแล้วก็ลงมาใครชอบความท้าทาย งามหิมะมันละลายอยู่ เมื่อกี้บอกคุณสาเอาเธอบ่คิดสินั่งเลยติบ่อยากนั่งคุยนั่งเว้าสิย่างตลอดตลอดแล้วก็ขึ้นรถเมื่อติเพิ่นว่าเออนั่งตัวนี้ก็ได้ว่าซั่นถ้าเมียไม่บอกก็จะเดินตลอดเลยพี่น้อง ไม่ได้ว่าบอกว่าจะนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยจูจีกันนะบ่เลย มันหยังบ่ได้เฮ็ดหยัง
Jo.
เฮ็ดหยังแม่บ่ได้เฮ็ดหยังไงล่ะ
Se, pappa.
<laughs> เล่นหนวดพอ เดี๋ยวใกล้ๆวันชาติเพิ่นจังสิตัดเพิ่นว่า ตอนนี้เมียบอกว่าเอาหนวดไว้ใช้ประโยชน์ก่อนอย่าเพิ่งตัด
16. Mai.
Det er i fjor, de henger om egg eller noe på påskeegg, vet du.
Vil du det?
Ja, så ikke ødelegge, men ikke denne ånd.
Nei.
สวยงามจังเลย อันนี้พี่ออยไปทำงานจ้ะ เมื่อวานเก็บไข่ ที่จริงแล้วเก็บไข่พรุ่งนี้วันศุกร์เพิ่นว่าออยจะเฮ็ดงานเด้วันพฤหัสนั่น เก็บวันพุธเด้อ ก็เลยได้เก็บเมื่อวานแต่จ้าลูก
ที่กลับบ้านเอ็มไม่อยากกินน้ำที่เป็นอัง
อันนี้มากับลูกกับหลานก็ต้องระวังได้พี่น้องเพราะเด็กน้อย มันปีนราวขึ้นเนาะเดฟอร์ลินอุ้งไง รันดามบรีแม่พาสปอร์ อุบอุบ เออ ใส่เสื้อหนาพี่น้องย่านหนาว อีกเสื้อตัวหนึ่งก็เอามาเด้ อยู่นอร์เวย์เสื้อใจอหย่างบ่ได้ บางทีร้อนๆก็ลมมาเนาะพี่น้องก็เลยเอาเสื้อแขนยาวสีขาว ยาวกว่านี้มาเอาไว้ในรถอยู่ ติดรถมาด้วย ขับรถมาเมื่อกี้นี่9องศาพี่น้อง9องศา ก็พอดีเย็นเย็น เย็นหน่อยนึง บ่เย็นแห้งจ้ะ เห็นแล้วพี่น้อง อ้อมรอบที่แม่เอม่าอ้อมสะพานมานี่ มัน อย่างก็เฮ้500 เมตร50แต่พี่น้องครึ่งกิโล ครึ่งกิโลเมตรจ้ะ เห็นไหมสุดแล้วเนี่ย อันนี้ก่อนที่จะสร้างสะพานหรือเปล่าเนี่ย อ่านประวัติเนี่ย ก่อนที่จะสร้างสะพานติ อ๋อไม่ใช่สร้างเสร็จแล้วอันนี้ตรงเนี้ยแม่เอ็มม่าก็เบิ่งแต่ตรงนี้ ตรงนี้ก็เดินได้เนี่ย เห็นไหม อย่างแล้วแล้วก็เฝ้า จูงแขนลูกไปรถได้แล้วนั่น เดี๋ยวมาเบิ่งเมียล่ะ ว่าเมียจะสั่งการอะไร ก็อุบรุน เนี่ย โอ้ย รออยู่ในรถเด้อว่าซั่น นี่ตรงนี้ที่เขาขายของจ้ะพี่น้องแต่ว่ามันถ่าย ที่เดินผ่านเมื่อกี้ไม่ได้เนาะเพราะว่ามีคนนั่งอยู่ข้างในอยู่ เขาจะขายไอศครีมขนมวัฟเฟิล อาหารเย็นอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าถ่ายได้เดี๋ยวแม่เอ็มม่าจะลงไปดู แต่ก่อนเคยเข้าไปอยู่พี่น้องไปซื้อวัฟเฟิล ชิ้นละ40ก็ไม่ได้ว่าเขาขายแพงนะ เพราะมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะเขาต้องคิดบวกอะไรเพิ่มๆหลายๆอย่าง จากนั้นแม่เอ็มม่าก็เลยไม่ได้เข้าอีกจ้ะ ห้องน้ำนี่ไม่รู้ว่าเข้าฟรีหรือว่า5 คน 10 คนหรือว่าถ้าจะเข้านะต้องไปซื้อของของเขาแล้วเข้าฟรีหรือเปล่าเดี๋ยวจะพายางไปเบิ่งจ้ะ รถคันนี้ให้ดูก่อนเนี่ยผู้สาวมันมา สาวใส่ชุดเหลือง แล้วก็มีไก่เหลืองด้วย เท่ป่ะ อยากจะพาขึ้นไปข้างบนอยู่พี่น้องแต่มันก็ไม่มีอะไรให้ดูหรอกก็เป็นหญ้าเป็นดินเพียงแต่ว่าเราขึ้นไปแล้วเราถ่ายรูปมุมมันจะสวยกว่ากันอย่างสิไหม คนที่เขาไม่เคยมาเขาก็ ขึ้นไปถ่ายเอาวิวเอามุมที่สวยเนาะแต่ว่าแม่มาดูแล้วข้านขึ้นไหมแต่ก็อยากขึ้นอยู่ แต่ค้าน อันนี้ก็เป็นร้านข้างในเนี่ยเห็นว่า นี่จะเป็นห้องน้ำผู้ชายผู้หญิง ห้องน้ำผู้ชายผู้หญิง ฟรีจ้ะไม่ได้เสียตังค์เด้อ เห็นไหมถึงอากาศจะเย็นข้างนอกแต่ฝรั่งเขาเห็นแดดเขาก็ไปอาบแดดกันได้พี่น้อง ไปข้างนอกพี่น้อง จะพาไปดูสาวๆ อีกรอบนึง ไม่ใช่สาวๆเนาะสาว เขานั่งคนเดียวเขาเหงาอยู่นะ เห็นไหม นะสวยนะ <laughs> เปิดหน้าต่างให้พร้อมแล้วญาติผู้สาวฮ้อนแล้วก็ได้ ไปสถานีต่อไปหรือยังไง ถามคุณสาวดูก่อน ตกป้าอะไรอากาศดี อุ๊ยฮ้อนค่ะคนกับมาหลายเนาะพี่น้อง ไม่ได้เยอะเท่าหน้าร้อนหรอกแต่ว่ากับ จอดตรงนี้จ้ะ สวยงามไหมจ้า ไป ขึ้นไปตามก้นลูกผัวเนี่ย <laughs> โอ้โอ้โอ้ ระวังอึนกนะจ๊ะ นกมันจะเอาหอย เอาปู เอาปลา ขึ้นมากินนี่ พูนนกมูแสนะ เกาะพุ่น เบิ่งทางพี่คนเฒ่า จะลมน้อยนึงก็โอเคอยู่บ่ลมแห้งพี่น้อง โอ้ ที่จริงเขาไม่ให้ทำอย่างนี้ได้พี่น้อง สงสัยใครไม่รู้มาทำ เขาไม่ให้ก่อไฟตรงนี้ มันทำให้หญ้ามันเดสโซมเล่จ้ะ อากาศดี มอเตอร์ไซค์ก็ ออกมาขับเยอะ จักรยานกับปั่น ปั่นจักรยาน ตรงนี้ไม่ค่อยโดนลมโดนแดดเนาะ ก็จะยังไม่ละลายอ่ะ เนี่ยรถคันนี้ตามก้นแม่อาม่ามานะ ที่ผู้สาวนั่งหน้ารถ <laughs> สาวที่ตกแต่งใส่เสื้อผ้าต้อนรับอีสเตอร์นะแม่ เอม่าบอกโอ้ยเขาตามเรามาว่ะสั่น You can sit there, they have lit wind.
Sitter der.
Yeah.
Ikke jeg å se det. Akkurat.
เนี่ยนก เวียดนามเห็นไหม
Har den ikke lov?
ตัวนี้ลูกตะมัด ซ้ำหนู มากินวัฟเฟิลจ้ะพี่น้องพักผ่อน
Au.
พักเหนื่อย เดินเหนื่อยแล้วก็พัก เจ เอ็มม่ากับคุณสาวนะใส่แต่น้ำตาลจ้ะ แม่เอ็มม่าที่จริงชอบทาเนยแต่ว่าเนยบ่ได้ออกมา ก็จะใส่แต่อย่างนี้
Er tom for vaffel.
ไหนล่ะ
Det var mer i meg.
อีซีสเบอร์เอง
Kanskje.
อันนี้ก็ใส่ชีสน้ำตาล ชีสขาว
Kan
ชอบอ้วนก็ใส่ทั้งสองชีสมันแม่เอ็มม่าแต่ที่จริงชอบทาเนยมากๆพี่น้องแต่ว่าเนยเอามาแล้วมันละลายเนาะเลยบ่เอามานะคะอุสปะปะ ชอบอะไรก็ใส่อันนั้นจ้ะ อันนี้เป็นของบ้านฮะก็กินเป็นของหวานเป็นขนมหวานเนาะแต่ว่าที่ต่างประเทศกินเป็นขนมหวานใส่ คุณใส่แยมก็ได้แล้วก็ใส่เป็นของคาวของกินเสร็จไปเลยได้ไหมชีสก็ได้แปลกเนาะ <laughs> ไม่พอจ้ะเพิ่มความอ้วนเข้าไปอีก
Pappa, her så du se.
ฮะ
This is police.
พอลูกแฝดคุยกัน นกไม่ได้กินอาหารบ่เนี่ยรอกินอาหารกับแม่ไอ้มา
Oi, se, aha.
ห่วยว่าเอาไทยเพิ่นฟังบ่ออกอีหล่าใส่หยังใส่เกลือบ่
ไม่
ใส่หยัง เกลือหรือหยัง
มันไม่ใช่เกลือ
มันเป็นอีหยัง
เกลือมันเป็นซอสที่มันเค็ม
อันนี้มันเป็นหวานบ่หวานหรือเปรี้ยว
หวาน
หวานหวานแปลว่าเป็นอะไรเนาะนี่ ฮะ
Søtt.
บอกว่าภาษาไทยแหม
Å ja.
สุกัสใช่ไหมหวานนะถูกต้องอยู่ว่าเซิร์ชนะน้ำตาลเนาะ
Mm.
แซ่บอยู่บ่เท่า เว้ แซ่บบ่
Ja.
ฮ่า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  อุ้ยให้อาหารนกเลยพี่น้อง เห็นบ่ <laughs> มาอีกแล้ว
ตุ๊กแก
เนี่ยเริ่มมา3ตัวแล้ว ได้ไปแล้วตัวนั้น <laughs> ตัวนั้นแล่นตามก้นเฟ้อกันนะเอ็มม่าจะไปแย่งเอาขนมวัฟเฟิลให้เห็นบ่ พอมันได้อาหารก็เริ่มห้องเริ่มมาหาเลย
Jeg vet ikke hva jeg kan
ฮะ
Hvor er den egentlig?
Nei, jeg vet ikke, jeg tror den er på den, så jeg vet ikke den.
นี่เลยจะตั้งประเทศกับบ่มีอย่างเนาะ ในวันหยุดวันว่างวัน ก็ทำเป็นวันครอบครัวเสียถ้าพ่อบ่ได้เฮ็ดงานหรือแม่เฮ็ดงานแม่บ่ได้เฮ็ดงานพ่อเฮ็ดงานก็บ่แม่นวันครอบครัวเนาะจ้ะแต่ก็อาจจะพาลูกมาเที่ยวมาหยังเสียมาเล่นข้างนอกเขาก็เรียกมาเที่ยวเนาะ เพราะว่ากิจกรรม ต่างประเทศเมืองนอกที่แบบหนาวนะแม่เอม่าคิดว่า งาน และกับสังคมคล้ายๆกันเพราะว่าเขาจะไม่ค่อยมีอะไรแบบเยอะแยะคือบ้านเขาได้พี่น้องส่วนมากหน้าร้อนก็จะออกมาเที่ยวมีงานประจำปีอย่างสิแหละบ่ได้มีงานตลอดคือบ้านเขาเด้ บ้านเขามีงานตลอดเนาะถ้าเป็นหน้าหนาวบ้านเราก็หน้าหนาวแค่3 วัน 4 วันอย่างเสีย พากันไปทิม <laughs> วัฟเฟิล ให้นก แม่มาใส่ชีสขาวกับชีสน้ำตาลจ้ะ เสียดายเนยไม่ได้เอาเนยมากลัวเนยละลาย มันเย็นแล้ว มัวแต่เอาถ่ายรูปแหละจนเย็น เขามีแก้วอีสเตอร์ด้วยนะ นี่เด้พี่น้องนกที่มาเอาวัฟเฟิลเอ็มม่าโยนให้เมื่อกี้นี่ นายแดดได้หนู ตอนแม่เอ็มม่าครับ ผ่านไปนะเขาเจ้าตกป่าฟังนี่ทีนี้มันแล้วแต่ทางลมว่าพี่น้องบัดนี้เขาเจ้ามาตกทางนี้บัดนี้นะ ไฮโอชิ้นใหญ่เกินนะมันหลายตัวมะ เออชิ้นเล็กๆใหญ่เกินนะเอ้าลงไป โอ้นาน เดี๋ยวก็มาลงไปเอานะลอยนาน ให้ ฮะ อย่า เสียดายตรงนี้นะพี่น้อง ที่สำหรับนั่งเล่นพักผ่อนเอาโน่นเอานี่มากิน คูสลีแต่ว่านกมันอึ นะ <laughs> อย่าละ เอาแต่ว่านกมานั่งอึนั่งชีเห็นไหมเนี่ย แย่มากๆเลยมันเป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวนกมาเห็ด อัน มาเข้าห้องน้ำสาธารณะตรงนี้นกก็ได้ <laughs> ข้ามทางกันยังวะ ไปจับมือพ่อ ไม่ข้ามทางเองสิ
Det er dårlig. Ja, det er det. Kanskje om mannen går ned.
ได้ป่าแต่ว่าป่าน้อยเขาเจ้าจะปล่อยบ่ อ่ะขี้นกขี้เดียด
Så det går ikke.
Let's go ทาทิมบ้าแก
Ja, men
โอ้ย ทิมลงแล้วพี่น้อง โอ้ย คาร่าแกเดไปแล้วเฮ็ดปนปลาโซโซโซเวฟูกสกทา
Ja, må ta fem.
โอ้ นกสิมาเอาแต่ว่าซ่าเกินไปพี่น้อง เอ็มมาเราเห็นไหมอือ <laughs> โอ้ยสิได้ปนเนาะสิได้ขอเราไปปนเมื่อกี้นี่แต่ไทยพวกนอร์เวย์เขาเจ้าอย่างสิเลยพี่น้องถ้าเกิดว่าตัวมันเล็กเขาจะไม่เอาเลยแล้วเขาจะปล่อยให้มันเจริญเติบโตมีลูกมีผัวมีเมีย
Stå stille.
แต่ว่าคนไทยนี่เอาไปกินอย่างเดียวจ้ะปนได้ได้เมื่อกี้นะทำป่นปลาได้ด้วย นะ
Stå stille นะ
จ้ะ
แล้วก็อย่าดูเอมม่าอย่าดูตรงนั้นนะ
เฮ้ชมูลปะปะ
Svømmeporten, da.
Se!
อุ้ย แต่ญาตินะพี่น้อง ที่แรกนึกว่าปลาโลมาปลาฉลามใช่ไหมนึกว่าปลาฉลามบ่แมนมันเป็นก้อนหินแล้วก็มีสาลาย เวลาขึ้นไปขึ้นมา <laughs> เหมือนอะไรจะโผล่ขึ้นมาจากน้ำเนาะ อันนั้นก็คือกันนะ โอ้ยอากาศสุดยอดสุดยอด ชอบมากๆเบิ่งกันเด้อมีอะไรไหมนี่ ไหลลงไปนี่ซะโอ้ ก้อนหินสวย นั่นเห็นบ่อากาศดีมอเตอร์ไซค์ก็ออกมาแลน จักรยานก็ออกมาแลน